ใช่ไหมหนูไปเก็บมาอย่างเป็น100 ชั่วโมงเลย
ยังไม่ได้เก็บ
อ๋อของเราเก็บยังเก็บแล้ว ถือว่าก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้พี่บิน อธิบายเพิ่มเติมเนาะ
ทำเพราะว่าอยากช่วยเหลือชุมชนแถวเนี้ยเพราะว่าแถวนี้มันแพงมากเลยราชพฤกษ์เนี้ยมีแต่แบบหลักหมื่น
ชื่อนางสาวชลดาเข็มทานุค่ะ อยากเข้าสัตวแพทย์ค่ะ เกษตรศาสตร์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำหลายอย่างมาก
ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ อยู่ชั้นม.6 แล้วค่ะ อยากเข้าคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ รู้สึกว่าได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นค่ะ ว่าการทำงานจริงๆของสัตวแพทย์เป็นยังไง แล้วก็รู้สึกได้ประสบการณ์ แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในการเข้าคณะมากขึ้นค่ะ
นางสาวกมลลักษณ์บุญประคอง ชื่อเล่นชื่อปาย อายุ 16 ค่ะ เรียนอยู่ชั้นม.5 อยากเข้าสัตวแพทย์ม.เกษตรค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาดูอะไรที่ไม่เคยดู แล้วก็ได้เข้าคลินิก คือปกติไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลย นี่ได้เข้าคลินิกสัตว์เป็นครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายทัศน์วชิรปรีชาพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อสกายครับ อยากเข้าคณะสัตวแพทย์ครับผม ก็ไม่เครียดเลยครับ ก็ดีใจที่ได้มาดูวิธีการเป็นสัตวแพทย์ ดูว่าเขาผ่าตัดกันยังไงอะไรครับ ประสบการณ์ครั้งแรกครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ต้องลองมาครับผม ถ้าสนใจด้านนี้
สวัสดีครับผมชื่อใหม่นะครับผมชื่อจริงชื่อนพพิชัยปทุมครับอยากเข้าสัตวแพทย์ของมขอนแก่นครับผมรู้สึกดีมากนะครับผมได้ประสบการณ์ดีมากเขาสอนทำจริงครับผมดูใกล้ๆชิดเลย
สวัสดีครับชื่อนายเอกรัฐทองอมนะครับอายุ 17 ปีแล้วครับคณะที่อยากเข้าก็ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่อยากเข้าเป็นพวกเกี่ยวกับสายสุขภาพอะครับวันนี้ก็ ประมาณว่าเราอยากจะได้แบบประสบการณ์เกี่ยวกับสายสุขภาพในด้านต่างๆแบบนี้ครับจะมาดูว่า มีเป็นอะไรยังไงบ้างกิจกรรมนะครับ
ชื่อนายตะวันนะครับสัตนวิบูลย์ชื่อเล่นชื่อน้องตะวันนะครับก็อายุ 16 ปีครับสัตวแพทย์ครับรู้สึกว่าประทับใจครับเพราะว่าอยากมาลองจริงๆแบบนี้หลายหลายรอบแล้วครับแต่ว่าเหมือนที่อื่นเขาไม่ค่อยเปิดครับเพราะว่ามันค่อนข้างแบบว่าเกี่ยวกับชีวิตเลยครับไม่ได้ทำจริงแบบนี้ครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ MST Med ค่ะ
เรียนจริงได้จริงต้อง MST Med ค่ะ
เรียนจริงได้จริงต้อง MST Med
เรียนจริงได้จริงต้อง MST Med ครับ
เรียนจริงได้จริงต้อง MST Med
เรียนจริงได้จริงต้อง MST Med ครับ
เรียนจริงได้จริงต้อง MST Med ครับ